จักหน่อยก็เป็นสาวอวบเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะ
บ่ค่อยได้นอนแม่ยุ่งหลายหลาย
ยังซาลาคือกันจ้ะอุ้ย
ครับผม วันนี้ก็
นิ่งๆไม่ได้เลย
มาที่บ้านน้องแก้วตานะครับผม
เฮ็ดบาปสร้างอยู่ช่วงนี้
มาจาก บ้านสาโรดนะครับผมก็
นอนบ่ได้ พักเจ็บนม
แวะมาหาน้องแก้วตานะครับผมแล้วก็
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะไปหาน้องปีใหม่นะครับผมโอ้ยนะครับผม
เอา ตายตายตายของพี่ดาวกับมือละลายเติบเลยเด้
กำลังน่ารักน่าชังนะครับผมน้องแก้วตา
ตื่นมานี่ใส่ไอ้กระเป๋ามานี่หันโปสเตอร์ไปเตะมาหาละอ้าวหายไปละยังไม่หมดเลยค่ะยังไม่หมดเลย มันเจ้ากระป้อนขนมใส่บักนัดเด้
แก้วตานี่มีโต๊ะส่วนตัวนะครับผม
ขอนประจำตำแหน่ง
ย่าน ย่านอันนี้เด้
ไอ้เจนแหลมเจนนี่ไม่เล่นแล้วเหรอไม่ร้องแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ฮะ พี่มินเด้ต้องพี่มินว่าสูตรนั้น ต้องสูตรนั้นต้องพี่มิน เขาแล้วเขาเมื่อไหร่ติทุกคน
เรียนแล้วจ้ะ
อุ้ยได้ไวแท้
อ๋ออันนี้ไม่กินโอ้ฉลาดเนาะ ไอ้ของพี่นพกับพี่ยนพี่นพกับใครก็ได้
นู่นนะครับพี่นพ ต้องโยนไปให้นะครับผมพี่นพ
ง่าออกไวเนาะ
อุ้ยบ่ต้องฝากหรอกจ้าบ่ต้องฝากเลย มาหาซื้อว่าได้มาเอาของฝากเลยค่ะเด้อ
พี่นพนะครับผม น้องแก้วตานะครับผม
ง่าออกไวอยู่เด้ง่าจางว่า
น้องแก้วตา
มินทางนึงนี่
หัน
จ้า
ว่าหันว่าท่านได้จางแห้งเลย
พี่นพสุดหล่อนะครับผม
นี่จางออกแห้งนะ
เริ่ มเป็นหนุ่มแล้วนะครับผม
จาง ทางขวาเง่าทางซ้ายสัน บินหมด ดินแห้ง
เพิ่นก็ฉลาดเนาะเพิ่นบ่กินอันนี้แหมแต่ว่าสั่งใหญ่เพิ่นกิน
นุ่นก็
บ่กินค่ะ
พ่อดอยนะครับผมนู่นอยู่ด้านหลังแก้วตานะครับผม
ฉลาดมาก เนาะหนูฉลาดฉลาดเนาะลูก
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน ไอ้กาแฟอยู่กาแฟไปให้พ่อลูกน้ำเล่นน่ะ
แก้วตาก็จะไปงานช้างสุรินทร์นะครับผมก็จะเดินทางใน ช่วงบ่ายนะครับวันนี้น่าจะประมาณบ่าย 3นะครับผม ดีครับที่ เรามาทันนะครับผม
นี่
ส่วนฝั่งนู้นก็
พอแล้วเดี๋ยวให้พี่ๆกินด้วยให้น้องแม่ๆกินด้วย
พลายฟุกนะครับผม หนุ่มหล่อนะครับผมอยู่ด้านหลังบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับผม นี่นะครับผม
ไปหา
ว้าวนะครับผมบ้านพ่อรุน
หาว่าดอย
หนุ่มหล่อสาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับผม
ไป
อ๋อ
จะเอาเป็นเสื้อไปนั่ง
ไปให้
สองเสื้อ
พ่อดอยนะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวไปดูพ่อดอย แก้วตา กำลังน่ารักนะครับผมน้องแก้วตา นี่นะครับผมอันนี้เป็นขอนส่วนตัวนะครับผมว้าวนะครับ
เอา
ห่อนแห้ง
แม่มาด้วย
เดี๋ยวไปเดินดูนะครับผม เดี๋ยวไปเดินดู พ่อดอยแล้วก็ พลายฟุกนะครับผม พลายฟุกนี้สูงนะครับผม ว้าวนู่นนะครับผมเดินมาแล้วเดินมาแล้วนะครับผม
ไปย่อไม้เพราะว่านี่คือหลุมของเขามันคือ
นี่พ่อดอยนะครับผม
พ่อดอยก็ให้พ่อพาเข้า เจอนี้ให้พ่อดอย เจอให้พี่ฟุ๊ก
ว้าว เสียงหล่อด้วยนะครับผม
โยนอ๋อหายตกมันหรือยังอะ
มันตึ้งๆมันออกขี่ไก่นะ มันออกขี่ไก่
ว่าเขาไก่เนาะ
มาประมาณนี้เลย
เคยจับแล้ว เคยจับเพิ่นแล้ว
พ่อดอยนี้ต้องอยู่ห่างหน่อยนะครับผม
เคยจับแล้ว
มือล่มๆมือนั้นออกซึมหน่อยนึงแต่ว่าก็บอก
โอ้ยขาที่หาไหม
กำลัง จะเริ่มมีอาการตกมันหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าปกติช้างก็เริ่มจะตกมันในช่วงหน้านี้นะครับผม
ถ้าขี้ล้างเพิ่นนี่คือสิเป็นแต่อันเจ็บก้นเนาะจ้ะ ล้างเพิ่นโหนกแหน่
ล้
ล้างแบบบ่นางแบบบ่ต้องไม่แยง
นี่มันจะเจ็บช่วง เพราะว่าข้อใหญ่
ถ้าได้อันซอยคุณนายอาบน้ำอยู่ถ้าได้วางก็มี
โอ้ยอันนั้นเขาลงน้ำแม่น้ำเลยเนาะ
นั่นนอนแซเลยครับ
ที่ใส่แม่น้ำสั่งกะดีเลยเนาะ
โอ้ยลงเป็นพร้อมกันห่าวเปรี้ยวเป้าเปรี้ยวเป้าเลยครับ
มันเจ็บกว่า
เดี๋ยวมาดูนะครับผม นี่นะครับ
ว่า
อันนี้ก็สาวสวย
มันเจ็บใน แต่ว่า ลูกสวยเขาบ่ฮู้
โอ้
เขาก็หูแต่ว่าตะโกน
ครับเขาเห็นแต่ตะโกว่ามันมีคมแต่จริงๆตัวนี้มันคมกว่า
วันนี้มาเที่ยว บ้านน้องแก้วตานะครับผมบ้านของพ่อรุนแม่ต้อยนะครับแม่แม่ มาดูสาวสวยหนุ่มหล่อนะครับ
หาคุณแม่
อันนี้แม่
แม่เดือนฉาย
อ๋อแม่เดือนฉายนะครับผม
แม่ ของ
สาวสวยเดือนฉายแล้วก็น้ำ
แม่ของแก้วตานะครับผม
ไปวะเอาพี่ไป
น้ำเพชรบอก
ก่อนเลยอย่างนั้น
โอ้ยมีอ้อยเยอะเลย
ให้พี่พูดก่อนไหมอะ
โอ้นี่มาดูพี่ฟุกนะครับผม
อยู่ ไกลไป
โอเค Are you sure? อ่าฮ่าฮ่า แน่ใจนะเขาได้นะ
ได้ได้
ได้ได้
เงึกเงึกหัวละ
พี่ฟุกนะครับ
ครับ
หนุ่มรอสูงยาวนะครับผม
โอ้ไม่ต้องจะขอเลย เอา น้องแม็กเรียนอะไรอ่ะ
หนุ่มหล่อนะครับ สูงมากนะครับพี่ฟุกโอ้
สัตวศาสตร์ จบออกมาแล้วเป็นอะไร
ถ้ารอดท้องนี่คงไม่ต้องก้มเลยนะครับผม <laughs> สูงจริงๆนะครับ
ฮะ หยุดแล้ว เหมือนลูกชายแหละ
เรียนไม่จบ
พี่ฟุกนะครับผมเนี่ย
เหมือนลูกชายเหมือนลูกชายลูกชายเรียน 4 ปีก็ยังไม่จบ
ผมจะมีโอกาสได้มาดูใกล้ๆนะครับผมปกตินี่ก็จะขี่รถผ่านนะครับผม
ก็
ไม่เคยได้เข้ามาดู
เบรกก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่
ใกล้แบบนี้นะครับผม
พักเบรกแป๊บ
พักเบรกแป๊บ
อันนี้ตลอดจะยาง นี่เลยว่าตรงนี้
<laughs> เดินสบายเลยครับโอ้
ครับ
อยากรอดเพิ่นอยู่ดอก
ขี่มอเตอร์ไซค์หลอดน่ะสิได้อยู่
สูงครับ <laughs> โอ้ อรุณบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์รอดเลยนะครับ ดูครับท้องนี่แบบ
แล้วบ่เรียนอะไรเฮ็ดหยังซั่นนี่หรือว่าเลี้ยงช้างใส่พ่อ
สูงมากนะครับผม
อืมดีดีดีอันพี่ป้อมบ่อยู่ล่ะบอก
พี่ป้อมออก พี่ป้อมออกวันสิ้นเดือนเมื่อกี้
อ๋อ ก็คือบ่เห็นพี่ป้อม
จ้าพี่ป้อมออก
แล้วบ่ถ้าได้รับคนใหม่บ่จ๊ะ
ง่าย
อ๋อ
เดี๋ยวให้ได้จังหวะก่อน
พอดีจังหวะที่น้อง
อยู่บ่ได้แล้วมันยางมันงานเฮามันหลายงานมันหนัก
เอาสามไปเลยขึ้น
คือหมู่เขามัดปลามัดธงกันยังไข่แน่
อันนี้เข้าใกล้ใจเลยเห็นบ่จ๊ะ
จ้า
นี่นะครับผมแม่เดือนฉาย
เทียบกับคุณนายนี่คนละ
แม่ของแก้วตา
คนละเลขคนละเลข
คนละเนื้อเลย
คนละเลขเลย
อันนี้ตอง
อันนี้ เขาเป็นพี่กับน้องป่ะครับ
บัวตองนะ
บอกคนคนละทาง
หรือคือกัน อ๋อ
อันนึงมาจาก
หน้าตาคล้ายๆกันเลยนึกว่าพี่กับน้องนะครับผม
อันนึงมาจากภาคเหนืออันนี้มาจากเมืองกาญ
อ๋อ สาวเหนือกับสาวเมืองกาญ
แมน
<laughs> อันนี้แม่เดือนฉายนี่มาแต่ไส
เมืองกาญ
อ๋อ เมืองกาญ
แข่งกันอันนี้ อ๋อเพิ่นอันหากับแก้มก่อนแม่นบ่เพิ่นน่ะขยับขยับ
<laughs>
ขยับขยับเข้ามา
เดือดฉายเอามาจากป่าวินัย ตัวนั้นเอามาจาก
กินมาหากับแก้มก่อนมันหวานบ่ หวาน
อืม พ่อดอยพ่อดอยนะครับผม
ของบ่ค่อยกินหญ้าบ่กิน
จ้า จ้า โอ้ย นั่นเลย เมื่อคืนนี่ลุกขึ้นมาถ่ายอันลูกเพิ่นตอนเพิ่นนอนหลับแหม
อันนี้แม่ยังก็ครับ
เพิ่นบ่ยอมนอน
อ๋อแม่เป๊ก
บัดพอเขานอนแล้วเพิ่นก็
แม่เพชร อ๋อ
ได้ยินแต่เสียงคน เพิ่นมานอนตอนที่เขาเข้าไปข้างในแล้ว
เพราะว่าพี่
โอ้ เมื่อคืนดื่ม
นี่นะครับผม วันนี้ก็มาที่บ้านน้องแก้วตานะครับผม ก็มีมากมายเลยนะครับผม พี่ดอย แล้วก็พี่ฟุกนะครับผม แม่เดือนฉายนะครับผม แก้วตา แล้วก็น้องนพรัตน์นะครับผม ครับแม่ๆ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ควาญโจ้ก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ควาญโจ้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ